สีละครสร้างจากตำนานเล่าขานเพิ่งรู้ว่ามีอยู่จริงสร้างจากตำนานสีละครไทยเ่าเร่องบ้านผ่านตำนานที่เล่าขานอย่างที่เกริ่นไว้ว่าหลายคนอาจจะเคยสร้างมาบ้างแล้วว่าละครไทยของบ้านเราบางเรื่องถูกสร้างมาจากตำนานที่ถูกเล่าขานมาจากเหตุการณ์ในอดีตและได้ถูกเล่าขานสนทนาต่อกัน 1. เรือนกาหลงละครเรื่องเรือนกาหลงเป็นตำนานที่ถูกเล่าจากผู้มาปฏิบัติธรรมรวมถึงชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงณจังหวัด สิงห์บุรีเป็นเรื่องราวหลังการแต่งงานของสองสามีภรรยาฝ่ายชายทำงานที่เทศบาลเมืองส่วนฝ่ายหญิงชื่อว่ากาหลงเป็นแม่บ้านดูแลสามีชีวิตหลังแต่งงานหวานชื่นได้ไม่นานสามีออกไลนยมากสเสนมีปากเสียงบ่อยครั้งทำให้การหลงนุ่งกระโจงออกไปอย่างไต้ถุนบ้านเอาหัวปลามาเพื่อเตรียมทำกับข้าวพอดีวันนั้นปลาที่อยู่ข้างบ้านเดินมาทักทายสังเกตเห็นการหลงดูไม่สดใส พอคุยด้วยกับรู้สึกว่าการหลงอารมณ์ไม่ดีพร้อมพูดว่าร้อนและกุ้มมากป้าจึงได้กลับบ้านตนเองไปจนกระทั่งตรงกินของวันนั้นมีคนไปพบว่าการหลงจากไปหลังจากนั้นผู้เป็นสามีก็ไม่กล้านอนอยู่ในบ้านหลังนั้นคนเดียวส่วนเพื่อนมานอนด้วยและเจอเหตุการณ์หลอนๆเข้าไปจนทําให้อยู่บ้านไม่ได้ต่อมาใครมาเช่าบ,บ้านหลังนั้นอยู่ด้วยก็อยู่ไม่ได้สักไรเช่นกัน 2. มาเมเย้เรื่องราวของมาเมีย้สาวพมา่า ปรมเป็นชายติดตามเจ้าชายล้านนาซึ่งเป็นรัชบุตรของเจ้าอุปราชเชียงใหม่เรื่องนี้คนเชียงใหม่ที่เป็นรุ่นปู่ย่ารับรู้ในเชิงเรื่องเล่าเป็นอย่างดีต่อมาถูกบังคับให้เลิกรากันมาเมียจึงตัดสินใจบวชชีส่วนเจ้าน้อยสุขาเกษมเดินทางเข้ากรุงเทพรับราชการาหารและได้แต่งงานกับหลวงในคุ้มครองพระราชชายาเจ้าดารารัศมีเมื่อย้ายกลับมาเชียงใหม่แม่ชีมะเมียเดินทางกลับมาเชียงใหม่อีกครั้งเพื่อขอพบกันกับเจ้าน้อยในวันแต่งงาน แต่เจ้าน้อยสุขาเกษมไม่ลงมาพบและได้ให้คนนําเงินจํานวน800บาทพร้อมกับแหวนทับทิมวงหนึ่งให้ไปหลังจากนั้นเจ้าน้อยสุขเกษมก็อยู่แบบไม่มีความสุขและตอมใจจนกระทั่งจากไปด้วยในเวลาเพียง33ปีเท่านั้น 3. นางบานละครเรื่องนางบานเป็นเรื่องที่ถูกเล่าต่อกันมาซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องจริงทั้งหมดหรือไม่ นางบานมีที่มาจากตำนานสถานที่เกิดเหตุของตำนานนางบานจากเรื่องเล่าสุดสะพรึงที่เกิดขึ้นในเรือหลังนี้ที่เล่าต่อกันมาว่าในเรือหลังนี้มีหญิงสาวที่ชื่อว่าญาติชอบใช้เสน่ห์แก่พระวานาเทพ,พร,ราชการหนุ่มผู้มีภรรยาอยู่แล้วซึ่งฝ่ายภรรยาก็คือคกุลกําไลมีฐานะเป็นนายเหนือหัวของตัวของตัวเองนั่นเองพอคุณกําไลท้องบุตรคนที่3ทมาให้พระวานาเทพหันกลับไปหากําไลสร้างความไม่ชอบให้กับญาติึึงวางสิ่งหนึ่งในอาหาร คุณกำไรที่ตั้งท้องอยู่เราบรรดาสนมจึงช่วยกันจับตัวหยาดไปในที่ที่มีต้าต้นไม้บริเวณเรือนวนาเทพซึ่งเป็นที่มาของนางบันนั่นเอง4รอยไหมเป็นเรื่องจริงจากเมืองแพร่หลายคนพอทราบมาบ้างถึงกระแสะที่ละครโด่งดังเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์สมัยรัชกาลที่เจ็จากคุ้มเจ้าหลวงถูกสร้างขึ้นเพื่อสร้องให้ได้ชมกันมีทั้งเรื่องราวของเจ้าบัวไหลที่ปักโลดลายที่ทอผ้าไหมย,ยงไมิทันเ็จแต่ถูกคุมตัวไปอยู่ที่กรุงเทพ ก็เป็นตัละครที่คนดูให้ความสนใจค่อนข้างมากมาจากบ่าวผู้จงรักภักดีต่อนายมากยอมแม้กระทั่งรับผิดแล้วตระกูลของคุณบัวซึ่งถือเป็นตระกูลข่าบาดีใหญ่วันหนึ่งอีเมยไม่ทนนายอำเภอแต่ก่อนไปได้บอกคุณบัวไว้ว่าจะคอยปกป้องแม้นนายตัวจะจากไปพอไม่ถูกจับอันนี้เป็นเรื่องจริงในบริษัทแต่เมื่อน,นำมาเป็นละครอ,อ่านมีบางอย่างที่ถูกดัดแปลง